สามเกลอวิ่งแข่งกันลงจากตึกเพราะแอบมาส่งงานค้างในวันหยุด แต่ไอ้แกมก็ได้ยินเสียงของหญิงสาวตะโกนช่วยด้วยมาจากห้องเก่าที่ติดป้ายด้านหน้าว่าห้ามเข้า ช่วยด้วย ฉันถูกขังไว้ แกมลุยเดี่ยวเข้ามาในห้องเรียนร้างเพราะได้ยินเด็กขอความช่วยเหลือ
ไม่มีอะไรนี่หว่า หรือกูโดนอีกแล้ววะ
สายตาไอ้แกมเหลือบไปเห็นเงาบางอย่างอยู่ตรงมุมห้องไอ้แกมด้วยความสงสัยจึงเดินเข้าไปหาเงานั้น เงาดำรูปร่างไม่ชัดเจนกระโจนเข้าหาไอ้แกม
เฮ้ย ปล่อยเพื่อนกูนะเว้ย
ปล่อยซะ ผีเงาดำถอยหลังหลายก้าวก่อนจะหยุดนิ่งเหมือนรู้ว่าถึงเวลาแล้ว
แล้วเราจะได้เจอกัน